คงเดินออกโรงไปละถ้าหากว่าเกิดเป็นคนดู น้ำตาท่วมจอเป็นเราก็คงไม่ทนดู ถ้าได้สมหวังเหมือน Coffee Prince ของกงยูฉันคงกระโดดโลดเต้นอย่างกับพี่น้อยวงพลูแต่พอเอ่ยบงชูแล้วเขาก็บอกว่าลาก่อน เป็นพระรองในซีรีส์ที่พระเอกเข้ามาก่อนต่อให้ทุ่มเทไปเต็มที่สุดท้ายก็มีน้ำตาก่อนเพราะหน้าเรา comedy เป็นแค่ตลกปัญญาอ่อนละครน้ำเน่าดาวพระศุกร์ต้องอายเหมือนกับโกโบริที่ตอนจบต้องตาย บทไม่สบายอยากมีมือแตะต้องกายอยากให้เธอเหลียวมองสงสัยต้องวายก็ยังข้องใจมองใครต่อใครเขารับบทนำในพาราไดซ์ไอเราได้รับบทเป็นแค่คนจนในพาราไซอยากจะได้ดอกกุหลาบทำไมได้รับแต่ไดนาไมต์ถ้าทำซาวแท็กให้หนังเรื่องนี้เราควรจะร้องยังไงอะไบรท์ไหนลองสิ
พอความเหงา พอความเศร้า อยากมีความรักกับเขาสักที มีแต่ฉากเดิมๆทุกทีทุกทีซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scene อะไรวะเรื่องนี้รับบทคนแพ้ทุกทีทุกทีทำไมต้องเป็นอย่างนี้จะมีไม่ love scene ไม่เอา sad scene ไม่ sad movie
จมน้ำตาอย่างกับเรื่องคลาสสิกรักปลอมปลอมอย่างกับเป็นพลาสติกเออเพราะมัน twist อย่างกับยิมนาสติกดราม่าของแจ็คดอสันในเรื่องไททานิกหนังมันเศร้าพูดไปแล้วก็เจ็บจี๊ดอยากมีใครสักคนไม่ต้องมีเยอะถึงเจ็ดกิก ถ้าเราความรักมันต้อง spoil ถึงเจ็ด week เพราะหนังของเรามันเศร้ากูรวมหนัง sad ทาง Netflix
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ สวัสดีเพื่อนร่วมงานของอีฉันวันอังคารถูกไหม
ถูกต้องครับ
อืมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันอังคารที่สามตุลาคม
ถูกต้องครับ
มันต้องเป็นแฟนเก่าเราคนหนึ่งที่เกิดวันนี้ป่ะไม่รู้ ทำไมเราจำอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้ หรือเราไม่ควรจำอยู่แล้ว
ใครจะไปจำได้กับคุณล่ะครับ
เดือนหนึ่งอ่ะ มันจะต้องมีคำว่า เพื่อนหรือแฟนเก่าเกิดกี่คน แล้วเราจำเพื่อนไหมไม่จำ
โอ้โฮ
ทำไมเราจำแฟนเก่า เพราะตอนนั้นมันเคยเป็นแฟนปัจจุบัน มันก็ต้องจำถูกไหม
ถูกต้อง
อ่าแต่ทำไมมันไม่ลืมตามหน่วยความจำไม่รู้นะความจำกับความลืมมันบังคับกันไม่ได้นะคะ คุณผู้ฟังเอาจริง ๆ เราไม่สามารถบังคับอะไรได้เท่าไหร่หรอก คุณเคยสั่งความความจำคุณได้ไหมล่ะต้องจำเรื่องนี้นะจ๊ะ
ขนาดจำยังจำไม่ได้เลย
ต้องลืมเรื่องนี้ จำได้ไหม
ไม่ได้
จำไม่ได้ จงจำเรื่องนี้นะเบอร์โทรศัพท์เนี่ยแม่นมากเลยต้องจำนะเพราะมีอะไรโทรเบอร์อะไรวะ แล้วมันที่สำคัญคุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ อะไรที่เราไม่สนใจจะจำและจำแล้วผิด มันจะผิดทุกครั้ง
อืม
สมมุติเราสับสนที่ที่หนึ่ง ว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
อือฮึ
แม้ว่าเราจะผ่านกี่ที ไปทางไหนแน่วะ ใช่ป่ะบางทีมันเป็นป่ะพี่กวง
ผิดแล้วผิดอีก
ผิดใช่ไหมมันจะผิดซ้ำๆบางทีมันมันจะรู้สึกอะไร หรือถ้าเรา ใช้ไฟเนี่ยเรารู้ว่าดวงเนี้ยมันต้องปิดอันเนี้ยแต่เราจำไม่ได้
อือฮึ
มันต้องปิดแถวๆเนี้ยนะ
อืม
เชื่อไหมเราก็จะปิดอย่างเงี้ย ไปทั้งปี
อืม
เอ๊ะตกลงมันปิดตรงไหนนะตกลงมันปิดตรงไหนนะแปลกเนี่ยแหละค่ะสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีความมหัศจรรย์เป็นของตัวเองนะธรรมชาติของมนุษย์เรา เราต้องเรียนรู้กับเขาจริงๆนะ
ใช่ครับ
บางทีเราจะคิดว่าแบบเอ้ยเราสั่งได้
อืม
<coughs> สั่งได้จริงเราเนี่ยต้องสั่งหยุดไอแล้วป่ะ ใช่ไหมพี่กวง
ใช่
ถ้าสั่งได้จริงสั่งได้จริงต้องสั่งหยุดไอสั่งให้เราไม่หิวป่ะ
อืม
สั่งให้เราไม่ง่วงแล้วเวลาตอนเด็กๆเราอยากอ่านหนังสือเราต้องสั่งให้เราตื่นได้ป่ะ
อืม
เป็นไหม แล้วเราสั่งได้ที่ไหนอ่ะ
ไม่มีเลย
อยากนอน
ยิ่งอ่านหนังสือด้วย ยิ่ง โอ้โฮ
เวลาอยากอ่านหนังสือมันต้องอยากตื่นเพราะเด็กนักเรียนอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
เป็นตัวหลับเลยแล้วพออยากจะตื่นนะ
อือฮึ
หลับปุ้ยใช่ป่ะ นั่นแหละค่ะก็ว่ากันไปเราที่พูดทั้งหมดคือฟ้าฝนค่ะคุณผู้ฟัง
ถูก มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะคือมาอีกแล้วค่ะไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรคือมาอีกแล้วก็รับกันไปก็น่าจะอีกหนึ่งช่วงเดือนนะคะที่เราจะต้องเจอกับ on on off off แบบนี้แต่วันนี้ได้มีโอกาสไม่น่าเชื่อนะคะในหนึ่งวันนี้ฉันไปมาสองจังหวัด ดิฉันไปสระบุรีมาค่ะ
ครับ
แค่ชานสระบุรีนะคะชานเมือง
อือฮึ
อยู่ๆเพื่อนชวนไปไหว้พระ
อืม
เอานั่งรถเป็นเพื่อนกันเอาเอาไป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 ทางผ่านขากลับผ่านอยุธยาแวะอยุธยาหน่อยไหมเอาแวะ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 ได้ไปหนึ่งวัดด้วยนะ
โอ้โฮ
วัดมงคลบพิตร
อืม
วัดมงคลบพิตรเนี่ยก็ที่น้องลิซ่าเขาเพิ่งไปถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ๆ ๆ
ตอนที่เขากลับมาเมืองไทยที่เขานุ่งผ้าสิ้นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปถ่ายรูปก็เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ วัดเนี่ยพอตอนกลางวันแล้วไม่ใช่เสาร์อาทิตย์คนไม่ได้ถึงกันเยอะมากแต่ก็จะเห็นนะคะว่ามีนักเรียนเด็กๆเล็กๆคุณครูเขาพาไปเดินไปถ่ายรูปไปชมนู่นนี่นั่นกันนะคะแล้วก็วัดเนี่ยปกติมาก่อนเข้าไปมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นระเบียบมากแต่ตั้งแต่โควิดก็มีระเบียบประมาณหนึ่งแล้วมีลูกศรแล้วนะเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ให้เดินตามทางเลี้ยวซ้ายมีมีมี
ก็สะดวกดี
ก็ก็ง่ายขึ้นก็จะได้เป็นระเบียบไม่เดินสวนกันแบบเพราะว่าเมื่อก่อนบางคนเลี้ยวซ้ายบางคนเลี้ยวขวาแล้วก็หลบเอาใช่ไหม
ครับ แล้วแต่
จำได้เลยช่วงโควิดที่ไปก่อนโควิดนิดนึงไปก่อนโควิด เลี้ยวขวาอยู่เลย
อืม
เพราะไม่ไม่มีป้ายบอกแต่ตอนนี้มีละเลี้ยวซ้ายแล้วจริงเวลาเวียนเทียนก็เลี้ยวซ้ายนะ
ใช่ครับ
เดินหันหน้าเข้าพระก่อนเข้าโบสถ์แล้วเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็วนเออแล้วทำไมเราเลี้ยวขวาเพราะตอนนั้นเราอยากเจอผีเหรอ
ใช่ หรือว่ามันสะดวกตรงนั้น ซ้ายก็อาจจะคนเยอะ เราก็เลยไปขวาดีกว่า
เออไม่มีจุดสาระเลยเราเลี้ยวแต่ขวาเออเราเดินผิดเองอะปกติเออถ้าสังเกตเข้าวัดอะมันจะวนไปทางซ้ายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ที่วัดเนี้ยอ่ะเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ เออเห็นนักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมากนะคะวันนี้แต่สิ่งที่ได้เห็นคือภาพเก่านอกจากภาพที่ว่าความเป็นไปเป็นมาของวัดเป็นยังไงแล้วเนี่ยได้เห็นเลยว่าเขาได้ถ่ายรูปเอาไว้ว่าน้ำท่วมปีห้าสี่
อืม
อยุธยานี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่รับน้ำกันเลยทีเดียวนะคะก็ตอนนี้มีหลายจังหวัดที่รับน้ำอยู่เมื่อน้ำซาลงไปอ่ะการท่องเที่ยวก็ทำได้แต่ตอนที่มีน้ำเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะใครมีโอกาสไปเที่ยวก็อ่ะไปเถอะอยุธยาถามเขาว่าคนเยอะไหมคะ ก็ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องพักเพราะว่า พอฝนตกคนอาจจะไปนั่งไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็จะย้ายไปเที่ยวแบบ
อืมมีสถานที่นั่ง อืม
อ่ะเขาใหญ่อะไรอย่างงี้แทนที่เที่ยวประเทศไทยมีเยอะมากนะคะ
ใช่ครับเที่ยวได้ทุกหน้าอืม
จริงๆบางทีมันก็เป็นเมื่อไหร่ที่คนไทยเที่ยวกันเองได้แล้วราคาแบบว่าเป็นเหตุเป็นผลและบริการดีนะเอาว่าคนอยากเที่ยวนะ
ใช่ครับ จริง
ตอนนี้ค่าเครื่องบินแพง
ใช่
ค่าเครื่องบินแพงอยู่นะ
แพงครับแพงมาก
ไม่รู้แพงอะไรนักหนาแต่เขาก็แพงไม่บินไปเลยจะแม่แก้ปัญหาอ่ะใครอยากเที่ยวไหนวางแผนของคุณให้ดีๆค่ะเพราะว่านี่เข้าสู่เดือนที่สิบแล้วนั่นแปลว่าอีกสามเดือนคุณจะข้ามปีเช็ควันหยุดของคุณให้ดีๆบางครั้งเราต้องกลับมาจัดการกับตัวเองดูแลจิตใจตัวเองโดยการใช้เวลาไปไหนตอนไหนบ้างนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
และถ้าเจ้านายถามเราก็มีสิทธิ์พูดซื่อๆ
ใช่
ถ้าเราเจอเจ้านายที่เป็นปกติใช้คำว่าเจ้านายที่เป็นปกติเขาจะเข้าใจว่าลากิจ
อืม
ลาพักร้อน
อือฮึ
ลาป่วยนั่นคือเจ้านายปกตินะคะ
ครับ
แต่ถ้าเจ้านายที่ไม่ปกติแล้วเราเองก็โป้ปดและลายิบย่อยเออต้องเผชิญมวยถูกคู่
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราลาปกติเจ้านายเราเป็นคนปกติ
อืม
ขอให้ทุกคนได้ ใช้ความสุขของคุณในสามเดือนที่จะส่งท้ายการใช้ชีวิตที่เหนื่อยล้าของคุณก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเชื่อว่าปีนี้ก็เป็นปีที่หลายๆคนเหนื่อยและสิ่งที่เหนื่อยก็คือเรื่องของการเมืองว่ะ เอาจริงๆ นึกว่าจบตั้งแต่สิบสี่พฤษภาอ่ะไม่จบอ่ะไม่จบไม่ว่าเอาทะเลาะกันอีกเอาอ่ะอ่ะพูดไอ้นี่ไม่ถูกหูพูดไอ้นั่นไม่ถูกใจเอาไปกันอีกเถียงกันอีกเอาเพื่อนยังทะเลาะกันต่ออีกอุ้ยนะ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราทะเลาะกันไม่ได้ มันมีเรื่องอะไรวะเรื่องเพลงไหม ก็ทะเลาะได้อีก ชอบคนนี้มากไม่ชอบคนนั้นคนนั้นไม่น่ารักในสายตาก็จะไม่เอาไม่เอาคุณผู้ฟังเราไม่ทะเลาะกันเรื่องเพลง
อืม
นะพี่กงเนาะ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ขอเพลงมานะคะใจเย็นๆเดี๋ยวจะเปิดทยอยทยอยนะพี่กงเนาะ
ใช่ครับ
เรามี list เยอะอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้มาถึงเราก็เลยเปิดเอ่อนี่ไปก่อนเลยใช้เวลาเธอคือกาแฟในตอนเช้าอยากให้โลกแคบลง เอ่อรักรออยู่ไม่ไกลเผลอแล้วก็ Sad Movie บ่ายสามโมงกับอีกสามสิบเก้านาทีขิงข่าไร้สาระค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้าอยากได้สาระ ยังไม่พร้อม
E F M Shock News.